สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 17 สิงหาคม 2565 นะคะ วันนี้ดร.แต๋วก็ถูกหวยลาวอีกแล้วนะคะ เพราะว่าดร.แต๋วเนี่ยหลังจากที่ได้เงินจากหวยรัฐบาลแล้วมานะคะ ได้หวยรัฐบาลเมื่อวานนี้แล้วนะคะ ก็เยอะมากก็เลยจะเล่นหวยลาวแค่เป็นการศึกษาเท่านั้นนะคะ ศึกษาแบบเล่นนิดๆ ไม่อยากเล่นมากนะคะ เพราะว่าจะเล่นนิดๆก็ถูกมานะคะ เพราะว่ารู้วิธีการเล่นนะคะ รู้วิธีการเล่นก็มีเพื่อนๆก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะดร.แต๋วเล่นยังไงถึงได้ถูกหวยลาวตลอดเลยอ๋อเพราะว่าเรามีวิธีไง เรามีวิธีดูนะ ก็คือว่าถ้าวันไหนเนี่ยเราจะเล่นหวยนะ แล้วเราไม่รู้จะเล่นเลขอะไรนะหวยลาวนะ เราก็เอาวันที่อันก็ได้ อย่างวันเนี้ย วันที่ 17เนี่ย เราก็อยากจะเดาฉันไม่รู้จะเอาเลขอะไรมาซื้อ เอาเลข 17นี่แหละ เอาเลข1กับเลข7เนี่ย ถ้าเราจะเล่นเลข1เลข7อ่ะ มันบางทีเราอาจไม่ถูกไง เพราะว่า เราเล่นหวยลาวอ่ะ เราก็แบบ มันมีเลข1กับเลข7เนาะ เราเอาไปรูดไง แบบนั้นไง เราก็ไปรูดนะเลข7นะ เราก็ตั้งเลข7นะ แล้วก็ไปรูดปื๊ดรูดปื๊ดอย่างเงี้ยไง หรือไม่ก็ฉันเอาเลข1ด้วยดีกว่า แล้วก็ไปรูดปื๊ดรูดปื๊ดอย่างเงี้ยมันก็จะถูกนะ แต่ถ้าไม่รู้จะเล่นอะไรเนี่ย วิ่งไง เอาเลขเนี้ย เอา เลขที่จะต้องมีในอยู่ในหวยลาวอะจะมีเลข5เลข7เลข9จะมีเลข5เลข7เลข9แทบทุกรอบเลย ไปดูได้ จะมีเลข5เลข7เลข9ตัวใดตัวหนึ่งใน3ตัวเนี่ยจะมีอยู่ในหวยลาวนะ ลองไปดูได้เลยทุกรอบเลย จะมีถ้าเราวิ่งอ่ะเราก็จะถูกเลขอยู่แล้วแหละนะเราจะถูกเลขอยู่แล้ว ถ้าเราไปรูดเราก็อาจจะได้มากขึ้น แต่เราฝึกเล่นอ่ะเราก็เล่นแบบ วิ่งสักตัวละ5บาท10บาท อันนี้เราเล่นเพื่อศึกษาไงอ่ะแต่ถ้าเราไม่รู้ว่าจะเอาอะไรอีก ตามที่บอกแล้วอ่ะเอาอย่างนี้ มา search อินเทอร์เน็ตเลยนะคะใน Google อ่ะสมมตินะวันนี้วันที่ 17 วันนี้วันที่ 17 นะ เราก็จะ ซื้อหวยนะ เราก็บอกว่า วันที่ 17 สิงหาคมในอดีตเราต้องบอกว่าในอดีตนะ แล้วก็กด enter เดี๋ยวเขาก็จะให้ข้อมูลมา เราก็ไปดูว่าเราจะเล่นเลขอะไรดี เราก็ เลื่อนดูนะ เราก็เลื่อนดูว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเนาะ มันมีอะไรเนี่ย เราก็เอาอีพวกเนี้ยไป ถ้าเราสนใจอะไรเนี่ย เราก็คลิกไปอ่านลงไปนะแต่สำหรับวันนี้ดร.แต๋วเนี่ยสนใจคือที่สนใจคือแล้วก็ออกหวยตรงเลยนะ <laughs> ที่สนใจเพราะว่าสนใจมากเพราะว่าที่น่าสำคัญก็คือ วันนี้วันที่ 17 สิงหาคม 2474 เนี่ย พลตรีเจ้ามหาพรหมสุรธาดานะ ถึงแก่พิลาไลยถึงแก่พิลาไลยนะเราก็คลิกลงไป พอคลิกลงไปเราก็จะมีประวัติต่างๆจะมีประวัติต่างๆนะคะเราก็รู้เลยนะว่าเนี่ยที่สำคัญก็คือวันที่ 17 เนี่ยพอสิงหาคม 2474 เราก็ได้คนนี้แหละเราได้คนนี้แล้วนะเพราะว่าเราสนใจไงอายุ 85 เนี่ยเราก็ จะเอาเลขอะไรไปล่ะมีแค่เนี้ยมีแค่เนี้ยมีจะเลข 74 มีเลข 85 มีเลข 17มีอยู่แค่เนี้ยดร.แต๋วก็เล่น 74 เลยนะแล้วก็ข้างบนเนี่ยดร.แต๋วเล่น อะไรอะเล่นวิ่ง 6 วิ่ง 7พอดีถูกด้วยนะคะวิ่ง 6 วิ่ง 7 แล้วก็เล่น 74 เนี่ยก็เลยทำให้ถูกหวยนะคะนี่แหละที่ดร.แต๋วถูกหวยก็เป็นเพราะว่าเรามีวิธีการเล่นของเราไงวิธีการเดาแบบวิชาการไงพอเดาแบบวิชาการปุ๊บก็ถูกเลยนะเพราะว่าเป็นวันสำคัญไงแบบเนี้ยเป็นวันสำคัญเพราะว่าพระองค์นะเป็นเจ้านครผู้ครองนครน่าน พระองค์สุดท้ายเป็นอย่างเงี้ยสำคัญแบบเนี้ยเป็นเรื่องของความสำคัญไงดร.แต๋วให้ความสำคัญเพราะว่าพระองค์เป็นพระองค์สุดท้ายแล้วเนี่ยวันนี้เป็นวันสำคัญของพระองค์นะคะก็เลยหวยก็เลยออก74ตรงๆแบบนี้นะคะอันแรกที่ดร.แต๋วใช้วิธีการเนี่ยในการเล่นหวยลาวเป็นแบบนี้นะคะแต่ถ้าไม่รู้จะเล่นอะไรก็คือจะมีเลข5เลข7เลข9เอาพวกนั้นไปวิ่งได้เลยนะคะวิ่งล่างวิ่งบนเนี่ยถูกแน่นอนไม่เคยผิดสักทีเลยนะ อย่างเงี้ยเข้าใจแล้วใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้ก็ นำไปใช้ได้เลยนะคะนำไปใช้ได้ สำหรับคลิปนี้นะคะก็นำไปใช้ได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ